วันนี้ครับเราจะมาหาแรงที่สุดของเอลสุ2 1ปั๊บ
จะบอกให้แล้วหนุ่ม เออ
เอาพี่เปิดให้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 
เปิดได้ไม่มีพลาดน้องไม่มีพลาดน้อง ไม่มีพลาดน้องเอ้ย
อีกสักรอบได้ไหมไม่เอาอีกรอบ
ได้ดิวะน้อง
อุ้ย
เงินพี่เงินเงินเงินซูมจังหวะนี้
บับเลยเอ้ยโกลอดช่อง
อุ้ย
ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดอะเป็ดด้วยนะครับไอ้บ้าเอ๋ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์แรงที่สุดของและวันนี้ครับเราจะมาหาแรงที่สุดของเอลสุ เราจะมาหาเอลสุที่ซูมแรงที่สุดครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของแบบไหนที่เอลสุจะแรงที่สุดครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมก็ทำการ test มาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วผมก็พบว่าไอเทมที่จะทำให้เอลสุแรงที่สุดเนี่ยมันง่ายมากเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพราะเอลสุครับเป็นตัวละครที่มีเจาะเกราะสูงถึง 60% และถ้ารวมกับไอเทมที่มีเจาะเกราะอีก 40% เนี่ยจะทำให้เจาะเกราะ 100% ครับดังนั้นเนี่ยของที่จะเพิ่ม damage ให้กับเอลสุครับคือดังนี้ฮะทะดาน Morning Star 1 ชิ้นและดาบแดงอีก 5 เล่มว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้เราได้ damage อยู่ที่ 1,583 นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาซูมกันนะครับฟืบ เจาะเกราะปั้ง 4,300 ครับผมในการซูม 1 ครั้ง และถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ล่ะครับจะเป็นยังไงนี่ฮะต่ำกว่า 50% ครับเดี๋ยวลองซูมดูฮะ ปั้ง 5,600 ครับผมซูมทีเดียว 5,600 เกินได้เปล่าโอ้แต่ยังไม่หนำใจครับด้วยความที่เราจะหาที่แบบซูมที่แรงที่สุดนะครับผมก็เลยเอาลอมาด้วยฮะนี่เลยครับพลังหัวร้อนเพราะถ้าเอาพลังหัวร้อนมาเนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยกันครับนี่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับมาดูกันครับว่าจะแรงขนาดไหนครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองซูมแบบกดหัวร้อนนะครับเดี๋ยวนะผมกดหัวร้อนก่อนฟืบกดแล้วฟืบ ปัง 4,750 ครับและเดี๋ยวพอต่ำกว่า 50% ดูนะครับ ฟืบ ปังปัง 6,100 โอ้ เอลสุซูมทีละ 6,100 ครับผมโคตรแรงเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันดีกว่าไปกันเฮ้ย rune นะครับผมก็ใส่เป็นนี่เลยครับ เป็นเลด Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับสำหรับพลังแฝงนะผมก็เอารวยไปนะครับแล้วก็เป็นนี่เลยฮะมี Blessing นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น เพิ่มความแรงนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าแรงขนาดไหน เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับวันนี้เราจะมาทำเอลสุที่แรงที่สุดในเกมจริงๆกันมาดูกันว่ามันจะซูมแรงขนาดไหนและจะเล่นยากขนาดไหนไปดูกันนะชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะขอเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนแล้วกันครับไม่งั้นเนี่ยคงไม่ได้ซูมแล้วบอกเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนซูมแม่นเนี่ยจะรอดไปเนี่ยแน่นอนเรามีตีมี่คู่ใจมาบูตตังให้เช่นเคย
มาตังมาตัง
หาตังค์หาตังค์ครับหาตังค์อุ้ยเราเจอไวโอไวโอเขาจะตอดเราปะเนี่ยพยายามอยู่เอ้ยมันมาไม่เอาไม่เอาลองซูมหนึ่งนัด ซูมหนึ่งนัด
โอ้ย
เข้าขมับไปหนึ่งที หาตังค์ก่อนหาตังค์หาตังค์ก่อน
มาทำผม
เฮ้ยไวโออุ้ยเอาไวโอตีอันนี้เฉยเอ้ยได้ first สุดยอดมากเคลียร์คลิปเอ้ย
เฮ้ย เออแต่
double kill
สองตัวว่ะ
โคตรเอาเราได้รองเท้าลด cooldown เราแล้วครับ
ใกล้ใกล้จะได้โยนแล้วใช่ไหม
เธอใกล้จะตายแล้วเนี่ย ดับ
ชิ้นแรกของเราครับ Morning Star ครับ มันจะโดดด้วยไอ้เหี้ยมือถือเครื่องเล็กนิดเดียวเอง บับเขาให้1,000 ยิงอยู่เอา
มาด้วยมาด้วย
ยิงอยู่เอา ยิงอยู่เอายังไงยิงอยู่3 2 1ปับ
จะบอกให้แล้วหนุ่ม เออ
กดหัวร้อน3 2 1 ปับเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
นี่นาคอสมา นาคอสมา
นาคอนมาพี่
นาคอสมา จับอยู่
ช็อตกันใส่มัน อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ผมปิกได้ผมปิกได้
สุดยอดว่ะ
ดูอินโหดจัดเลยว่ะ
จริงเหรอ
ผมไปเปิดใช้งานซิริว่ะ
มันโหดเหรอ
นี่ไง
มันเก่งเหรอฮะมันเก่งเหรอมันเก่งเจ๋งเหรอ
เก่งเจ๋ง เจ๋งเหรอวินาคอส
เออ
ไวโอยังอยู่พุ่ม
จะมา
นาคอส
เดิมนะพี่
อ่ะ
โอ้ยระวังนาคอสได้ป่า
มันมาทำไมวะ
กดหัวร้อนแล้วก็ซูมเข้าไป โอ้โหเชี่ยไกลเกิน
สวย
เฮ้ยโหดมากโหดมากผมไม่ได้ทำหาอะไรเลยครับคุณผู้ชมผมต้องหาตังค์ผมต้องพยายามหาตังค์
ตังตังหาตังหาตังเร็ว
คืออย่างน้อยให้เรามีดาบแดงสักชิ้นกูเพ่งก่อนกูเพ่ง อุ้ยมีคนจะมา
อยากซัดจังเลยครับพี่น้อง
ซัดเลยเหรออุ้ยนาคอร์ดเข้ามานาคอร์ดเข้ามาเพื่อน
อุ้ยนี่มาเต็มเลย ตันโดนตันโดนตันได้สองรอบ
ฝากทีฝากที ฝากที
อุ้ย
แล้วกูวางแถบทำไมไม่รู้แต่กูแถมให้ไม่โดน
ตาย
เฮ้ยไวโอไวโอเจ็บอยู่ไวโอเจ็บ
เฮ้ยไวโออ่ะ ไวโอขาไว
ถึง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 
มากยิง
โอขา
ธรรมดาก็เป็นอยู่ทำไมอ่ะอุ้ยหาย
เออ
เอ้ยมอร์นิ่งกูมาครึ่งชิ้นละ3
อี
2 1อย่างนี้มันเจ็บมากเอ้ยพี่ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วเฮ้ยมันเสียฟิก
ตันโดนตันโดนตันโดน
สวยมากน้อง ยิงไปยิงธรรมดายิงธรรมดาผมรู้สึกผมยิงธรรมดามีประโยชน์กว่าสู้ <laughs> กำลังมายิงอยู่
เนี่ยตีมันตีมันตีมัน
วางแถบยิงธรรมดาได้ยิงธรรมดา
เฮ้ยมันเป็นพูดแล้วเนี่ย
ยิงธรรมดายิงธรรมดากด
มันลุมมันลุมลุม
shotgun
ลุม
shotgun ขอได้ไหมขอได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเออ
มอร์นิ่งมาแล้ว ออกของแสนแพงที่ชิ้นแรก ซูมมองอยู่ไหน
นี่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 
ดาซี่อุ๊ยไม่โดน
มันรู้เยอะว่ะ
3 2อุ๊ย
ไปบนด้วยไปบนด้วย
สวยงามมากอู้โคตรแรง
เก็บบนด้วย
3 2 1เฮ้ย
จับไม่โดนไม่สวย
มันตายก่อนโอ้ถ้าไม่ตายเสร็จโจแล้วเมื่อกี้
ระวังนะคอนะระวังนะคอเลนบนเลนบน
ได้เราไปหาเงินกันดีกว่า หาตังค์ข้างบนเงินตรงไหนก็คือเงินของเรา
เงินเงิน
เงินชึบชึบชึบปึ๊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 บเมื่อไหร่จะได้ดาบแดงวะมันใช้เงินเยอะมากเลยผ่านมา
ไว้ไม่นานนาคอน่าจะ
สลับเลยเลยน้อง
7 นาทีแล้วครับเรายังไม่ได้ดาบแดงเลย
เมาตังเมาตังเมาตัง
ไปรวยเราร่ำรวยก่อนดีกว่า บับเขาให้หนึ่งนัด
ตอนนี้ดูแลตัวเองนะน้อง
เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ
อืม
หมายถึงกูเนี่ยเจ็บปะล่ะ เฮ้ยได้ดาบแดงแล้วหนึ่งเล่มขอบูแป๊บขอบูแป๊บขอบูแป๊บได้บูแล้วได้บูแล้ว
คลิปคลิปคลิป
โอเคโอตังตังตังลืม เฮ้ยกูมีดาบแดงหนึ่งเล่มมานะภูมิเล่นประคองประคองไปก่อนนะพี่ต้องการดาบแดงอีก4เล่ม
โอเคพี่เอาเลย
สี่สี่เล่ม
<laughs> อีก5เล่ม
เงินพี่เงินเงินเงินซูมจังหวะนี้
บับเข้าไปเอ้ยโกลอดช่องสองนี่สอง
อุ้ย
เอ้ยปับเฮ้ยอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะอยู่ดีปะวะ
โอเค ไปแล้วไปแล้ว
ในพุ่มพี่ในพุ่มในพุ่มวับพุ่มวับพุ่ม
กูนี่หรือเปล่าเอ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยอยู่นู่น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 น้องน้องน้องไปส่องดิน้องไปส่องดิ
เฮ้ยนี่
จับกล้องจังหวะนี้
ครับ
3 2 1 ฝันดีครับเอ้ยมันฟิกมันฟิก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันหนีกู
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยฆ่าแม่งเลยกูไล่ไม่ทันละ
มาคลิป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 
ตอนนี้เรามีดาบแดงเล่มเดียวอยู่นะครับเรากำลังจะขึ้นเล่มที่2นะครับคือกว่าจะขึ้นแต่ละอันน่ะคือน่าจะเป็นตัวที่แบบใช้เงินเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยทำแรงที่สุดมาแล้วนะ
คลิปมาอีกเล่มนึง เร็วไหม
ได้เลยน้อง
เฮ้ยมีคนจะมาชวนแล้วชวนแล้ว
ไอ้ยแม่งบั๊ก โอ้ยเดี๋ยวแม่งบั๊กเมื่อกี้กระสุนไม่ออก บักโอ้ยไวโอเจ็บสัส ดาซี่ไม่โดน
จากที่เอาเฮ้ย
แล้วยังไงจะเอาวะล่ะ จะเอาวะล่ะมองอยู่นะมองอยู่
เดี๋ยวมะจะพุ่ม
ดาซี่ครึ่งหลอด
พี่ พุ่มนี้มีเรามะพุ่มซ้ายเนี่ย
ดาซี่จะ พุ่มซ้ายมีเลียวไหม
นี่นี่
อยู่ที่กลางเองอยู่ที่กลาง
อุ้ยแล้วกูวางแถบทำไมเนี่ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไอ้
คุณดูบนด้วยดูบนด้วย อื้อหือไม่ทัน
ตอนนี้การเงินเรา 9,300 แล้วแต่ไอเทมเราอะได้แค่3ชิ้น
ของจริง
ไหนยังไงขอยิงหน่อยสิ
ผมมาผมมาผมมา
ขอยิงหน่อยสิพี่ยิงแรงมากพี่ยิงแรงมาก
เอาพี่เปิดให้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 
เปิดไอ้ไม่มีพลาดน้องไม่มีพลาดน้อง เอ้ยพี่มีดาบแดงเล่มที่2 มาแล้วครับ
ตามมาตามมาตามมา
พุ่มหน้าพุ่มหน้า
เอาเลยครับเปิดกันเลยครับผมจะส่อง ฟ
เอาเลย
ืบบับโอ้โหเต็มเต็ม
ยิง เอาเฮ้ย
โอ้โหให้โอกาสอีกเมตร
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ให้
ไปถึง
หนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอกาสด้วย
โดนเต็มเต็ม
เออ
ชอบความให้โอกาสเลย
มีตัวพี่ตรงนี้มีอีกตัวในพุ่ม
มีเหรอมีเหรอ
นาคอสเมื่อกี้แป๊บ
แค่เราเพื่อนก็ชงขนาดนี้ถ้ากูซูมไม่โดนกูสมเพชตัวเองมากเลยอะ
รอเลยเดี๋ยวผมจับให้แบบเป้านิ่งๆเลย
จับไปปอนนิ่งๆภูมิกำลังทำให้พี่ดูแย่
จงสุด
ภูมิ
เอาพี่
จงสุด จงสุด
บับอุ้ยเหี้ยแรงแรงสัตว์
อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง
บับเอ้ยมันไปโดนตัวนั้น
ไบโอ อีกสักรอบได้ไหมไบโออีกรอบ
ได้ดิวะน้อง
อุ้ย
หายเลย
โคตรโคตรแรงเฮ้ยเดี๋ยวมาคุณ
พี่ไม่กลัวหรอกถ้าพี่มีน้อง
เรามาช้อนตูด
ปับเขาให้ตีธรรมดา
อะไร เปิดให้คุณเปิดให้เออ
ไม่มีพลาดน้องเอ้ย เฮ้ยซูมไปเรื่อยเริ่มแม่นแล้ววะเริ่มแบบเริ่มได้แล้วเริ่มได้ โอ้ยเน้นเน้นเน้น
โดนโดน
ยิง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 ให้ยิงให้ยิงให้ยิงธรรมดายิงธรรมดาแป๊ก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 
เอาซูมดิ
โอ้ยมันจะสวนมันจะ
ซูมดิ
กูละเสียวจริงๆเลย
นี่
ดาซี่ดาซี่
นี่กูยืนเฉยไม่ทำอะไรเลยนะ
บับอุ้ยครึ่งดอด
โอ้โห
เฮ้ยมันนาคอนมาจะหา
โอ้ยเรียบร้อยโคตรเอาเลยว่ะเฮ้ยเราแบบโคตรมาเลยว่ะ damage เราตอนนี้นะครับอยู่ที่1,175ครับผม
ซูมอีกซูมอีกซูมอีกอีกเม็ดนึง
นี่ดาบแดงชิ้นที่3 มาแล้วครับ1,215ครับ
ทำไมมันรันทดจังวะ
ปรับปรับกดปรับ ปรับอ้าว
เฮ้ยอ้าว
ไวโอมา เรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปเพิ่งกดชุบเรา
ไม่คิดว่าจะตายด้วยซ้ำน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก๊อตเกิดแล้วไอ้เหี้ยนี่มันช็อตสำคัญถ้าซูมลาดก๊อตได้นี่คือหล่อมาก
ทำไมจะซูมรัดก๊อตเหรอ
ไม่ได้จะซูมลาดก๊อตกูกลัวโดนแย่งก๊อต ไม่เอาไม่เอาหรือไม่เอาหรือยังไงวะ
มันมาจากทางกลางนะ เยอะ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 
เอา
มันมาแล้วว่ามันมาแล้วว่า
แต่เอาต้องเอาคนก่อนวะเอาคนก่อนวะ ซูมให้นัดหนึ่ง
ได้ดิ
มีคุณเอาตังขวาก่อนเนี่ยตังขวาก่อน
ตังขวาตังขวา
มาผมตังซ้ายผมตัง
ตาขวางตังขวาเฮ้ยโหเดี๋ยวมันแยกดันว่ะนาคอสแยกดันว่ะต้องไปรับคนหนึ่งว่ะ
ผมรับนาคอสเอง
ภูมิไปบน
โอเค
ต้องมีคนรับเดี๋ยวมาตรงกลาง
เดี๋ยวกูรับทาง
กลาง
เชี่ยเฮ้ยมันเริ่มแบบแยกดันว่ะมันรู้ว่าเรากากว่ะมันรู้เราไปกาก
กลางหน้าแตกคิว
เฮ้ยมันเอารัก
อุ้ยโดนอุ้ยไวโอจะตาย
เออยิง เมตร
เฮ้ยมันต้องหนีอ่ะมันต้องหนี
เหี้ยไวโอถอยเลยเมื่อกี้ ซูมโดนไวโอเกมเปลี่ยนเลย
เราเทคโอเวอร์ไง
เทคโอเวอร์เหรอได้พยายามยิงอยู่ ได้แล้ว
เออ
สวยงามมาก บาปเขาให้ 3,000 กว่า
เฮ้ย
ลากหัวนมไม่ถึง
ลากหัวลมๆ
หันลากหัวลมๆเอาบ้านก่อนแล้วกันตีคน
เห็นแล้วว่า
3 2 1ปับหาย
มึงจะกดทำถ้วยอะไร ยิงดาซี่เดียวหมาตายอะไรวะ
เดี๋ยวถอยก่อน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 ปล่อยน้องเขาเคลียร์ก๊อตไปโอ้ยบ้านมันเกือบแตกจริงๆถ้าเราขึ้น
กันไว้เดี๋ยวพี่
เหลือ 500
คือเราชนะไปแล้วนะครับคือเกมนี้พวกผมชนะไปแล้วนะครับเพียงแค่ผมอยากจะทำคอนเทนต์ให้คนดูเฉยๆนะ
ทางเนี่ย
เฮ้ย
เจริญ
ดาบแดงผมมี 4เล่มแล้ว
วิ่งเข้าป่าเจริญวิ่งเข้าป่า
damage ผมตอนนี้ 1,415 ตอนนี้ซูมที 3,700 ยังไม่พอครับมันต้องแรงกว่านี้ครับ ขอยิงไวโอหน่อยสิ
การให้ตายก่อนค่อยว่ากัน
บับเข้าให้
เขาจะทำบนนะเขาจะทำบน
โอ้ยอยากไฟบ้างอยากไฟด้วยอยากไฟด้วยอยากไฟด้วย
ตีเร็วตีเร็ว
ขอไฟด้วยอุ้ยเข้าหลังโดนตัวเข้าหลัง
เฮ้ยเออ
ดาร์กเราจะเกิด
อะไรนะตายตอนนักกระเจิดโอ้ timing โอ้ timing สวยโอ้ timing เหมาะกับสำหรับการแพ้มากๆใช่เราชนะไปแล้วครับเราไม่สนเราชนะในใจของเราไปแล้วนะครับถึงแม้เกมเราจะแพ้เดี๋ยวเราชนะในใจเรา
ไม่แต่เราชนะไปแล้วไง
ตอนนี้เราขาดแค่ดาบแดงอีกเล่มเดียวนะครับเราจะมาดูว่าเราจะได้ยิงอย่างที่ได้ test กันหรือเปล่านะครับ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยากซูมวะขอซูมหน่อยดิ
มาเคาะซ้ายป่ะเมื่อกี้เออนั่น
นี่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 
นี่
บับอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใช้ใกล้ใช้ใกล้
อุ้ยดาวตีจะตาย ตัวนี้ปับปับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตบมีคนตบ
เฮ้ยคุณไปไกลผมไกลไม่สวย
เอ้ยอุ้ยเหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเฮ้ยเหลี่ยมมาตายกด
ไอ้นี่ได้นะไวโอได้นะ
หัวร้อน แล้วก็ซูมไวโอ โอ้
นิดเดียว
พี่เจาะเกาะไม่ถึงเมื่อกี้
นี่คุณนี่อดูอินอดูอินอดูอิน
หมดว่ะกระสุนหมด ยิงได้แค่ธรรมดาเฮ้ยเพื่อนอีกนิดเดียวเองว่ะอีกนิดเดียวจะครบแล้วว่ะ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีก400อีก400
เอาดากันน่าจะได้เงินพอดี
ไปเพชรรีบไป
มันไล่มาว่ะ
ยิง
มันไล่มา
ยิงแม่ง
วะยิงสวนวะล่ะ
สวนปะล่ะสวนปะล่ะ
ดิยิงอยู่ยิงอยู่อ่ะยิงอยู่
เราสวนปะล่ะ
ปับปับ
เออ
ปับปับโอ้ยแม่งเอาเยอะนะเนี่ย
จังหวะนี้เราสวน
โอ้ยมันเอากูว่ะเพื่อนฝากทีน้อง
ตันตันตัน
ครบแล้ว
เร็ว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 จัดการตรงนี้ก่อนจัดการตรงนี้ก่อนเออ
เอา dark ใช่ไหม เดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนะ
เออ
reset กัน
ตอนนี้ครับ damage ของผมอยู่ที่ 1,600 นะครับแล้วก็ซูมของผมเนี่ยมันมี 2,700 บวกอีกประมาณ 1,450 เท่าไหร่ 2,700 บวก 1,450 4,100 นี่เราได้
4,100
4,100 นี่นะ <laughs>
<laughs>
และนี่ครับเราจะเป็นแรงที่สุดของเอลสูนะครับ ของครบแล้วดาบแดง 5 ชิ้นมอร์นิ่ง 1 ชิ้นนะฮะและเดี๋ยวเราจะกดรอยิงนะครับมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหน ซูมบับบับบับว้าว
โอ้
นี่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นบนเล่นบน
อะไรวะ
กดหัวร้อน ซูมเข้าตัวนั้นบับว้าว
บนคนหนึ่งบน
บนมันเข้ามาเลนบนตัว
แรงชิบหายแต่ฝากบนด้วย ยิงมันอุ้ยอุ้ยเจ็บไม่โดน
บนไม่มีใครอยู่แล้ว งั้นกูไปนะ
ไปก่อนเพื่อนไปก่อนเลย เฮ้ยเรียวมามันจะเอากูเรียวมาโดนยิงหาย3
กลับมาเลย
2 1บอกอุ้ยไม่โดนไอ้เย้ยมันตื่นเต้นอ่ะมันไม่โดนฝากทีเพื่อน
เออจะตาย
สวยแล้วสวยแล้ว
อุ้ยดีนะมีสองก๊อก
ทำไมล่ะ มึงทำไมมึงยิงเพื่อนกูทำไม กูว่าช็อตนี้แหละกูได้เล่นแน่ ปึ๊บ 5 stack ไวโอเงย
เอาดีๆเอาดีๆ
4,500มองอยู่มองอยู่ดาซี่ นาคอส
นาคอสมา
นาคอสนาคอสหายนาคอสหาย
เฮ้ยนาคอส
ซูมซูมซูมรอ
แล้วซูมรอซูมรอซูมรอ
อันตีใส่หน้าหนึ่งที
เออ
3 2 1 ไวโออุ้ยมันบังมันบัง
ทำไมไม่ซูมรอไปโอไปโอ
<laughs> มันบังให้เพื่อน
หาจังหวะซูมหาจังหวะซูม
ทำไมอ่ะ ยิงอยู่
ไปโอเลย
หมด skill หมดกระสุนแล้ว ถึงไหมเพื่อนโอ้ยโหเพื่อนชงเจินชงขนาดนี้แล้วถ้ากูฆ่ามันไม่ได้จะโกรธกูไหมเนี่ยเรียบร้อย
เร็ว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 
<laughs>
<laughs>
เป็นคลิปที่ แรงที่สุดของเอลสุ ที่เหนื่อยชิบหายเลย นะครับจบไปแล้วนะครับแรงสุเอลสุนะครับเราทำ damage ไป 280,000 นะครับ280,000 นะฮะแล้วก็แรงนะแรงมากๆเลยนะครับถึงแม้ผมจะซูมไม่โดนไปหลายดอกก็เถอะนะครับแต่ว่า พูดตรงๆตรงนี้นะครับว่าอย่าทำเลย <laughs> อันนี้คือเพื่อนแบบชงให้สุดฤทธิ์นะอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแรงที่สุดของเอลสูนะครับหวังว่าจะสนุกสนานกันนะครับถ้าใครมีเซตที่แรงกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับหรือใครนะครับอยากเห็นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์กันที่ด้านล่างครับตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเดอะเป็ดจะมาทำแรงที่สุดของให้ได้ดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ